สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่นะคะ หลังจากที่เราห่างหายจากคา ห่างหายจากการลงคลิปไปนาน ก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวคาเฟ่ที่แบบ ตอนนี้เป็นกระแสนะคะ ในเพจต่างๆของระยองคือแบบคนมาเที่ยวที่นี่เยอะมาก แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบเออร้านเนี้ยจัดร้านแบบน่ารักมาก เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูให้เห็นด้วยตานะคะ ว่าแบบจะสวยจึ้งสวยจริงเหมือนแบบ ในรูปที่คนอื่นถ่ายมาหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะเป็นที่ไหน
นี่นะคะทุกคนตอนนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนเข้าไปนะคะ ในถนน Yomjinda เนาะตอนนี้เราก็กำลังรอเลี้ยวรถอยู่นะคะ ก็ขับตรงมาเรื่อยๆ ถนนในนี้ก็จะเป็นแบบ one way นะคะ ก็คือขับตรงมาเลย แล้วร้านก็จะอยู่ตรงขวามือเอ้ยซ้ายมือค่ะ เลยจากร้านมานิดนึงนะคะ ขวามือจะมีลานศูนย์วัฒนธรรมนะคะ เพื่อนๆสามารถเข้ามาจอดรถตรงนี้ได้นะคะ แล้วเขาตรงนี้เขาก็จะมีแบบแผนที่เนาะสำหรับแบบท่องเที่ยวถนน Yomjinda นะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่เคยมาก็สามารถมาดูได้นะคะ ว่าแบบมีอะไรน่าสนใจอยู่ตรงไหนบ้างเนาะตรงข้ามที่จอดรถก็จะมีพิพิธภัณฑ์ของเก่าอะไรอย่างนี้ก็สามารถเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ และนี่ก็คือคาเฟ่ที่เราจะมาหาทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Old House at Yomjinda นะคะ บรรยากาศในร้านเขาก็ตกแต่งได้น่ารักมากนะคะ ทุกคนคาเฟ่นี้คือแบบเราต้องมาซ้ำแน่ๆ เพราะว่ามีอีกหลายมุมเลยที่เราไม่ได้ถ่ายนะคะ ข้างบนก็แบบยังไม่ได้ขึ้นไป
คนคือร้านนี้เขาจัดแบบ แก้วน่ารักมากคุ้มค่าคุ้มราคา น่ารักอ่ะ โอ โอ ที ดี วันนี้นะคะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวระยองก็ห้ามพลาดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่เราได้รูปลง ไอ จี เยอะมากนะคะ ทุกคนยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ